เอ้าโดนแล้ว
ของกูกรรมของกูกรรมของกู
กราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านอยู่กับผมเจฟ เฟดดี้และในคลิปวันนี้เยลลี่พิษซึ่งไอ้ฟางชวนชวนผมเล่นนะครับ ซึ่งกติกาเป็นไงอธิบายโชว์ที่ฟัง
เอาน้อยออก ถ้าหนูออก แล้วสองคนเนี้ยต้องหลับตาแล้วหนูก็จะชี้ แล้วพอเสร็จตาเจฟฟี่ หนูกับไอโฟนก็หลับตาแล้ว แล้วพอตาไอโฟนหนูกับเจฟฟี่ก็ต้องหลับตาเอานะ
มาเรามาโอน้อยเอากัน
นอ
ก่อนเลยอ่ะ เออเอาพี่คนที่สองไอโฟนคนสุดท้ายไอฟางคนแรกพี่
หลับตาหลับตา
แวไอฟางคนแรก
หันหลังไป
ยังไม่ได้โบกเลยฟางคนแรกพี่คนสองไอโฟนคนสามมาหันหลังไปเถอะ
อันไหนพี่เร็วๆ อันไหนเชื่อพี่
โอเคมาแล้ว
อันนี้นะ
คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบสั้นๆ
เอ้ย อันนี้มีไหม ไม่มีผิด
ถ้าเอานี่เดี๋ยวถ้าเกิดพิษเนี่ยคือต้องออกหรือว่าอะไรโดนโดนทำโทษหรือว่าอะไร
ออก ออก
ออกเลยนะ
อืมไม่มี
อืมแซ่บ
อันนี้ ได้ไหม กิน ไม่มี ไม่รู้อะมา
อย่าให้มันหมุนดิเดี๋ยวจะลืม ลืม
โอ้ยพี่ฟานโดนผิด
เอาโดนเหรอ
พี่ฟานโดนผิดพ่อหนูเลือกกองกองเลยอุ้ยอดกินเลยอะ
อ่ะตาพี่
เดี๋ยวก่อน จริง ๆ แล้วอันนั้นมันคือชิ้นของผม แต่มือน้องผมมันได้ไปโดนจานโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็โดนกันหลายรอบด้วยนะ นั่นจึงทำให้ผมเกิดอาการสับสนสุดท้าย ผมก็ได้แพ้เกมนี้ไปอย่างน่าเสียดาย
น่าพีช
เหรอฮะไอโฟนชนะดิตอนนี้ใช่ไหม
ถ้าเลยจะเสียไหน
เฉลยของพี่คือ อันเนี้ย อันเนี้ย
ตาที่สอง
รอบที่สอง
มาหันหลังไปนี่
เอายัง
หันมา
ไอโฟนหันหันหน้านี้ ตาพี่เหลือกตาพี่เหลือกไอ้ฟังรับตาดี
จำไม่ได้
อ้าวถ้างั้นเรียกใหม่อ่ะให้เรียกใหม่
จำไม่ได้
จำให้ได้
อ๋อจำได้แล้ว
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ ขอโทษขอโทษ
ไหนดีวะ
อันนี้ทำไม่ได้เลย มาหนูกระรอน
อืมรอด
เกือบ
รอด
เกือบ
ตาพี่ ตาพี่ อันนี้ก่อนเลย
พี่จะไม่โดนแล้ว อันนี้หนูเป็นคนเลือก มา อันนี้
นะไอ้พวกกินอันไหนมากินเนี่ย เอ้าโดนเนี่ย เอ้าโดนเนี่ย
ของกูกรรมของกูกรรมของกู
โดนแล้ว
เฉลยของพี่ฟางอันนี้
อือหือตอนนี้ปานชนะ
ตาพี่ก่อนหนูชนะ
มามาตานี้โอนออกใหม่ดีกว่าตานี้ มามา มารอบที่สาม
พี่พี่ต้องวงกลมเยลลี่ด้วยนะเคไหมอุ้ยไม่มา
เออเดี๋ยววงกลมให้อย่าวางชิดกันเดี๋ยววงกลมยาก
เอา
ออกไอโฟนออก
คนแรก
ยิงชุบ ชุบ คนที่สองไอโฟนคนแรกที่ฟางคนสามพี่คนสองอันนั้นไปอ่ะ
ตาหนูเหรอ
เออ ไอ้ฟ้ามันจะมาเกาะทำไม
อันนี้
โอเค
หันหน้าได้เลย
หน้าตาพี่เรียกเอา
กระจกพี่ฟังไม่เห็นมันเห็นอันไหนล่ะ นี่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 มา
มา เดี๋ยวนะพี่จำได้ไหมวะ
หนูจำ
สวยแล้วทีนี้ เดี๋ยวเออจำได้อยู่จำจำจำได้อยู่จำได้ ตอนนี้ไอโฟนคนแรก พี่คนสองฟังคนสามไอโฟนเริ่ม
เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวไหมไม่ดู
อืมไม่โดนไม่โดนกินเลย ตาพี่นะ
ไม่โดน
อืมแซ่บ
ไม่โดน
ฟังอุ้ยยังยังรอดยังรอดตายโฟนสวยแล้วว่ะเริ่มเหลือน้อยแล้วมันจะเริ่มสวยแล้ว
ส่วนเมื่อกี้ของตัวเองได้ไหม
เปิดเพลง แม่เปิดเพลงอ่าตอนนี้น้องโฟนเรียกได้เลย
ไม่โดน
โดน โดนแล้ว ไม่โดนอะไร อันนี้ jelly พี่ไอโฟนโดน
ไม่
ออกไอโฟนออกไปแล้ว โดนไหมอ้าวแล้วทำหน้าตกใจทำไมชิบหายแล้วมันเหลือสามชิ้น
โดน
ฮะฮะฮะ
เอาฉันออกไปจากความสัม
เอาเหลือสองชิ้นแล้วทีนี้ทำไงล่ะ ก็คือกินเลยเด็ก
ไม่เฉลยไหม
เดี๋ยวให้เพิ่งเพิ่งให้ฟังเลือกก่อน ฟังเลือกไปแล้วเหรอ อ้าวจบคลิปแล้วเหรอทีนี้ อันนี้คือคลิปสั้นๆนะ ปิดเลย